ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนแม่นางข่วงแก้ว
ใช่ค่ะ อ๋อ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ พลานุภาพพลิกโลก ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางเลยค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามา Test Drive ที่โชว์รูมของเราได้ตลอดเลยนะคะ หรือจะให้พนักงานของเราเนี่ยนำรถเข้าไป Test Drive ที่บ้านก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
สวัสดีครับ
เมย์
ค่ะ
เออสวัสดีเรียบร้อยไหมลูกแล้วเป็นยังไงพนักงานเนี่ยมีกันแค่นี้เหรอให้เรียกมาประชุมกันจะได้แจกจ่ายงานกันนะมันไปไหนกันหมดอ่ะ
อ้าว ซ่อมเสร็จแล้วเข้ามาข้างในเลย
เออ
เออ
พี่เบิร์ดผมก็บอกแล้วพี่ทางขวาทางขวาทางขวา
ใช่
ขวาไหนพี่เบิร์ดครับ
อะไรนะอะไรอะไรขวาอะไรมึงขวาอะไรมึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่ำหน้าเลยขวาอะไรมึงขวาอะไรมึงบอกมันดิชัดชัยมึงบอกมันดิอืม
เฮ้ย มันขวาเบิร์ดดิพี่
เฮ้ยใจเย็นไปทุน
กูซ่อมมาห้าสิบปีแล้ว
ใจเย็นๆ
เออ
อะไร
มันอยู่ด้านขวา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้าห้างกัน
ใจเย็นพี่ไม่พี่พี่พี่เบิร์ดใจ
เฮ้ยผมเป็นช่างผมรู้
มันอยู่ขวาจริง
ผมช่างผมรู้
แม่ทะเลาะกันเรื่องอะไร
เนี่ยรถสีขาวเนี่ยเขามาครับ
ทำไม
มาเค็ม
เออ
เค็มเค็มเอามาเค็ม
เออนั่นแหละ เอาพวงมาลัยใส่ไง
แล้วพวงมาลัยใส่
ครับผม
แล้วมันเถียงกันเรื่องอะไรมันเล็กไปมันใหญ่ไปหรือมันใช่ของเก่าเขา
ไม่มันเอาพวงมาลัย มันเอาพวงมาลัยไปไว้ข้างขวามึงบ้าป่ะมึงย้ายพวงมาลัยเขาอะ
มาอยู่ที่เมืองไทยไงพี่ฝั่งขวา
เออไม่เกี่ยวกับมึงไม่เกี่ยวกับ
ถ้าเกิดที่เมืองนอกเออฝั่ง
มึงบอกมันดิ
ประสบการณ์น้อยรับมาไม่ดูก่อนประสบการณ์น้อย
ซ้าย
โอ้โห
เฮ้ยมันก็ไม่น้อยนะมันนี่มันซ่อมมาเยอะนะตั้งแต่เบรกสะบัดอะไรนะแล้ว
ฮะ
ใช่เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนจ่ายนายแฟบแมแมบตายนายวิจักรตามพังเออ
โอเคโอเคไม่ได้แล้วโอเคไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ผมซ่อมมากี่ปีแล้วโถ่เอ้ย
ใช่กี่ปีแล้วเนี่ยท่องมาเนี่ยยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
ซ่อมมายังจำไม่ได้เลย
บอกมันดีสิครับเออ
นี่โรเบิร์ตมานี่มานี่มานี่
อะไร
มานี่มาให้ดูนี่
อ่ะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพวงมาลัยน่ะอยู่ฝั่งไหนฝั่งขวาหรือเปล่า
ก็
ขวาหรือเปล่า
พี่พี่อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยผมหมายถึงพี่ขึ้นรถแล้วพวงมาลัยอยู่ฝั่งไหน
ก็ขึ้นไปนั่งปั๊บพวงมาลัยอยู่ข้างหน้าเราใช่ไหม
พี่ขึ้นฝั่งไหนอะ
ก็ฝั่งขวานั่นไง
ฝั่งขวาได้ไงอะพี่ขึ้นฝั่งขวาได้ไง
เอาคนบ้านป้ามันขึ้นรถฝั่งนี้แล้วข้ามไปฝั่งขวานู่นเหรอ
อ้าวตายแล้วพี่คิดอย่างนี้ที่แล้วพี่
อะไรวะ
ผมบอกเลยพัง
นี่นี่ฟังดีๆนะ
อะไรอะไร
สมมติสมมตินะสมมติเรา
อ่ะมึงฟังมึงฟังมึงฟังเลย
ยืนมา สมมติเรามาปึ๊บเราจะขึ้นรถพี่ก็ล้วงกุญแจหรือรีโมทกดประตูกรุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
เปิดขึ้นมาปั๊บ
อ่ะ
พี่ก็จะเดินไปนั่งนั่งตรงนี้นะ
นั่งปุ๊บ
นั่งฝั่งขวาฝั่งขวารู้ไหมตรงไหน
นั่งตรงไหน
มองไปข้างหน้าโน้นนี่
มองไปข้างหน้า
นี่คือมือขวา
มือขวา
นี่คือฝั่งขวาเนี่ย
เนี่ย
นี่คือฝั่งขวา
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่
มัน
อันนี้ดีกว่า
ทำไมมันไม่ใช่วะ
บริบูรณ์
ไม่ใช่
ผมก็บอกแล้วอยู่ทางฝั่งขวาพี่พูดถูกแล้ว
เอ้า
ถูกแล้วเออ
ตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกเด็กมันอ่ะ
อ๋อผมเข้าใจทีแรกแล้วครับ
บอกเคลียร์กับมันที่
ไม่กล้าเข้าไปบอก
พวงมาลัยอยู่ไหน
อยู่ฝั่งขวาครับ
เออ
ไม่กล้าเข้าไปบอกครับ
ทีหลังเราคนโตต้องอธิบายไปเข้าที่เข้าทาง
ครับผม
ไปได้ตรงนู้น
โอ้ตาย
กระจายกันไป
แค่นี้
ใคร
ตายตายตาย
ดูลูกค้า
ใครมา
ขโมยอะไรมา
เออ สงสัยจะเป็นงานบวชอะไรหรือเปล่า
ตัวเราเองเนี่ยมีนามอยู่แล้วว่าขันโตก ส่วนนี่คือหนานเจ้า
หนานเจ้าเป็นใครครับ
หนานเจ้าก็เป็นคนทำพิธีอยู่ในหมู่บ้าน
เอ้านี่มาจากไหนฮะเนี่ย
หมอผี
พวกเจ้ามาจากเหนือ
มาจากเหนือ
ใช่ผีล่วง
ผีล่วงในภาคใต้
เป็นคนทั้งเหนือทั้งใต้เลย
แล้วมาทำอะไรที่นี่ฮะจะซื้อรถหรือหรือไงฮะ
เขามาตามหาเมียเขา
เฮ้ยสะเทือนใจเขาอีกแล้ว
ยังไงวะ
อยาก อยากจะเจอสักครั้ง
เออเจ้าซันลองเล่าให้ฟังสิครับเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่าไงครับ
วันนี้มันจะมาก็จะมาเราจะมาตรงนี้
โอ้สุดยอด
มีอะไรให้ช่วยป่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับลองเล่าใหม่สิครับ
คือข้าเนี่ยนะ ออกมาตาม
เฮ้ย เฮ้ยเขาเสียใจเขาเลย
มาตามหาคน
อะไร ใครเป็นอะไรอ่ะ
คือหนานอาจารย์เขาเกิดอะไรขึ้นฮะ
พอดีเมียเก่าของเขาเนี่ยตายไปหลายภพหลายชาติ
อ๋อ
เราทางหมู่บ้านก็ต่างทำพิธีกันยังไงก็หาไม่เจอจนเราก็เดินทางมานานจนมาถึงที่เนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยนะมีเมียเขาอยู่
นี่มันจะจริงเหรอครับไอ้วิญญงวิญญาณอะไรที่ต้องมาเชิญวิญญาณกลับอะไรโอ้โหนี่มันยุค สองพัน แล้ว
ท่านดูเราอาจจะดูเป็นคนเพ้อเจ้อเหมือนคนบ้าเหมือนคนสติไม่ดีแต่จริงๆที่หมู่บ้านเรามีพิธีแบบนี้อยู่จริง
ๆยังทำพิธีนี้อยู่
เป็นไรเป็นไร เป็นอะไร นี่เป็นอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ห้าเฉยๆไม่ได้ทำพิธีอะไร แค่ห้าอย่างเงี้ยเราไปเป็นอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่ได้เป็นแค่ตกใจ อ๋อนี่เขามาตามวิญญาณเมีย
มาตามวิญญาณแม่นางข่วงแก้ว
ควงแก้วเขาตายไปกี่ภพกี่ชาติแล้วจะรู้เหรอ
นั่นนะสิ
แล้วท่านรู้ได้ไงวะว่าวิญญาณเขาอยู่ในนี้
นี่ไงข้าต้องให้หนานเจ้านี่แหละเรียกวิญญาณ
ต้องเรียก
แก้วขึ้นมา
ต้องเรียกวิญญาณมาสิงสู่อยู่กับมนุษย์ที่มีร่างอันบริสุทธิ์
อุ้ยนี่ที่นั่งนั่งนี่วิญญาณสามารถเข้าร่างได้หมด
ได้หมดเลยนี่ดูก็ได้วิญญาณบริสุทธิ์วิญญาณบริสุทธิ์วิญญาณบริสุทธิ์น่ะไอ้นี่สองคนนี้วิญญาณสัมสอน ได้เหมือนกัน
แต่ก็เข้าได้
ได้เหมือนกันครับ
อาจารย์อย่าหาว่าผมลบหลู่เลยนะผมไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นี้เด็ดขาดเลย
เป็นไรเป็นอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่าเฉยๆแบบเมื่อกี้เลยแบบทีแรกอ่ะอย่างเงี้ย
พร้อมแสดงตลอดแล้วเรา
เหมือนสะกดอะไรผมไง
ไม่ได้ไม่ได้สะกดไม่ได้สะกด
ไอ้นั่นขยันเล่นไอ้นี่ขยัน ยันรับ
แต่อาจารย์เรียกวิญญาณมาได้
ได้เดี๋ยวต้องเรียกวิญญาณมาอ่ะเดี๋ยวเราทำพิธีโซล่าโซล่าอ่าเจ้าซันครับวันนี้เจ้าซันจะต้องได้เจอแม่นางข่วงแก้วแน่นอนครับ
อะไรนะ
นี่เป็นพิธีของทางเผ่าเรานะ
อ๋อจะจะเชิญวิญญาณ
เป็นพิธีเก่าแก่ มีมากว่า สองพัน ปี
เออเอ้กูชอบขยี้อ่ะ
อ๋อโชว์ตีกลองโชว์ตีกลอง
นี่เปิดงานเยาวราชเหรอ
ที่กำลังรับชมอยู่นี่นะครับเป็นนาฏศิลป์จากเชียงใหม่ นะครับ
ดูการสนุกสนานเลยนะ
ไม่แล้วเอาไปเชิญแล้วเหรอ
อ่า
เหมือนเหมือนจะ
อันนี้พิธีใกล้ใกล้ใกล้ได้แล้วโซลาบาลาเซลาดิโฮลาโซซาปลาดิโซลาเลยโซลาเลยโซลาเลยเลยโซลาปาตาโซลาเลยโซลาโซลาลาโซลาโซลาลาโซลาลา โซลาฉันไปยังเจอควายเจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย บริบูรณ์เป็นอะไรอ่ะ
ผีเข้า
เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรนะควงแก้ว
ควงแก้ว
คือแม่นางควงแก้ว
นี่ควงแก้วใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าคือควงเด็ก
ว้าว
เฮ้ย
ตกใจเล็กน้อยถึงปลายกา
เอาวิญญาณออกเลยเบา
เจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดเหลือเกิน
เอาวิญญาณออกเอาวิญญาณออก
โซลาปาเลโกโลซาลาโปลาทาโปเลซาลาโปลาบาฮาปา
โอ้ ออกยังออกยัง ออกยัง
ออกแล้วฮะไม่ใช่ผีออกนะเลือดออกแล้วตอนเนี้ย
มันเป็นโลหะมันก็ต้องมีโลหิตดิ
พิธีอาจจะบางไปต้องต้องใช้พิธีเพิ่ม
ต้องใช้พิธีใหญ่
ใช่ใช่
โอ้โหเมื่อกี้ก็ใหญ่แล้วนะ โอ้โหอันนี้
โหสาวเลยสาวอ๋อหล่อสาละที่สาละลาลาสาลาอะไรที่สาลาที่สุสาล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 าสาลา
อยู่บ้านเหงาไหม
เหงาเหงา เพิ่งได้ออกไงลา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  ที่โลซาลาเลยลาเลยโลซาลา โลซาลาลาสีลาลาโลลาลาโซลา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 เว้ยซาลาโลเลโลไอ้
ไอ้คนไหนคุณ
มาแล้วข่วงแก้ว
นี่ท่านลองถามที่ใช่เปล่า
ข่วงแก้วใช่ไหม
ควงแก้วหรือควงบ้อง
โรเบิร์ต โรเบิร์ต โรเบิร์ต
น้องไม่ใช่โรเบิร์ต
ไม่ใช่โรเบิร์ตแล้วเป็นใคร
น้องเป็นคนเหนือ
เฮ้ยถ้าเป็นคนเหนือจริงถามนิดนึงทางภาคเหนือเนี่ยอะไรที่ขึ้นหน้าขึ้นตา
สิวค่ะ
อาหารสิอาหารเขาเรียกอะไรน้ำอะไรน้ำอะไร
พี่อ่อง
น้ำพริกอ่องกินกินกับอะไร
หมู
แคบหมูแคบหมูเออแล้วก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
แกง
แกงโฮะเออ อาจารย์ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอซาบาเลยโซไลโซลาโซโลและซาโลลาโมลาสไลโซไลโลลาซาโลลาลาโซตาจะก็ได้ตัดเลยโลลาซาซาโลลาลิลาซาโลเลโวลาลาโอลาซาลาลาลิโลลาซาลาโซไอซาโลก็อยู่แต่ที่โอกัน我在盖上在这我也在这罗在发罗在发哈龙梅罗嘞ไม่รอไม่รอไม่รอใช่สาระเรานะ
ไม่
ออกแล้วหัวเราะแบบนี้ออกแล้ว
อ่าไม่ไม่โขกลงไป
หัวเราะแบบนี้แสดงว่าออกแล้ว
โชคดีนะโชคดีอาจารย์
ต้องทำ
กลับไปเถอะครับ
ต้องทำต้องเกิดได้สักที
มันไม่มีหรอกอาจารย์
โอ้เจ้าราโซลาโลลาโซลาโลลาโซลาโลลาโซลาไป
เฮ้ย
เสร็จแล้วก็ตลอดเลยเสร็จแล้วโอ้ยแล้วเรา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 ไป
เฮ้ย
ไม่เข้า
มาแล้วไปไปไปมามามา เฮ้ยเมื่อไหร่จะเข้าเนี่ยคอกูเป็นเอ็นหมดแล้วเนี่ย
วิชาเยอะมาก
ซาลาลา ซาเลโลอาซาลา ซาลาวา ซาลาโฮลาซาลา ลูมาลาเลโกลาเลโกลาเลโกลาลาอาเอ มึงว่ากูเหนื่อยไหมเอาสิ นี่พวกเล่นทำนู่นทำนี่แล้วมึงมานั่งนิ่งเงี้ยมึงว่ากูเหนื่อยไหม
ก็ผมบอกแล้วมันไม่มีวิญญาณที่นี่
เดี๋ยวมันต้องมีสารพัดลาสารพัดกลาลาซะสตาวันโตมาประสบการณ์สารพัด
เข้าแล้ว อาจารย์เข้าแล้ว
โอ้วิญญาณมันสะท้อนนี่เอง มันตีกลับวิญญาณร้าย ไอ้วิญญาณร้ายตีกลับ
ขวงแก้ว ขวงแก้วในที่สุดขวงแก้วก็มาขวงแก้วจำพี่ได้ไหม
อ้าวว่าไงล่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ขวงแก้วไม่ใช่ขวงแก้วนี่หว่า
ให้เรียกควงแก้วไปเรียกสีหนุ่มเชิญยิ้มมาแล้ว
เอ๊ะ
ใครไม่รู้จักกัน
นี่เจ้าสันมีเพลงอะไรที่ร้องเราไปแล้วให้เขาจดจำตอบโต้เราได้ไหม
แสงจันทร์นวลผ่องพระพาพาพังดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุรา
ใส่สว่างปากตาฟ้าจึงวิญญาแต่ข้าจะพิษต้องเครื่อง
เห็นแล้วพาพานัก หวันใจนักใจรักกายไม่เจอ
แต่จะจงบังใส่ตักจังใส่สีใจจังปุย
ทำก่อรักต้องทำก่อรักน้องใจสามนักรักมากเท่าไร
ต้องใส่ต้องใส่บางใส่เล็กฟังลงทุ่ง
ในไฟฟ้าจะได้ไหมพี่
เจอติดเลือดอ่ะ
อยากจะเห็นพี่ตอนพี่รัก
เชิญน้องก็พี่พี่อัวเก๋าเจ๊ง เอาแล้วกูไปร่วมอะไรกับเขาได้ เฮ้ย ไม่ใช่คนนี้
เอาต้องเอาร่างใหม่แล้วแหละ
เอาร่างใหม่
โซลาปลาเซลาวาไปหาซาเลวาเลเซลาลาเลซาเรลาฟิลาซาวาเลไปยาวไอ้กวยกไว้ปันโจไว้ปันโจซาไฟมาปันเย็นน้อยใจมาเรปันเย็นน้อยเย็นไว้จับไอ้เย็นนี่ยาวไอ้เย็นเย็นเย็นที่กี่ไว้ปันเย็นน้อยเย็นเล็บเปี้ยมาเยาวาจงไอ้วันเย็นน้อยเย็นเย็นน้อยเรียกปันปันเย็นน้อยจงอ่ะส่งไอ้เกมันเย็นนี่จริงอ่ะเลยจง
เย็น
โอ้โห ได้ยินนะคอมพูดแบบนี้พวกเราก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.